สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ถึงวันที่เรารอคอยแต่ผมบอกเลยนะครับผมนะว่าของทั้งหมดนี้ยังไม่หมดสำหรับเจ้ารถคันใหม่เพราะว่าผมพูดตรงๆเลยว่าผมอาจจะไม่ได้เบิกแท้เบิกศูนย์อะไรมามากแต่ผมก็จัดมาในงบประมาณ สามหมื่น ครับเพื่อนๆแล้วก็เอาของโซนิกไปใส่ก็ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น ได้ครับผมโดยประมาณนะเพราะว่าเราก็สั่งไปเยอะเหลือยางเหลืออะไรอีกยังไม่ถึงอีกเยอะครับเพื่อนๆแต่วันนี้ก็มาถึงก็ประมาณนี้แล้วนะเราให้ดูนี่ นี่ครับเพื่อนๆก็ถึงประมาณนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอตัวนะวันนี้เราก็จะแกะให้ดูกันคือผมบอกเลยว่า โอ้โหของจริง เห็นไหมวันนี้ก็ของค่อนข้างที่จะกระจุยกระจายนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันต่อนะเราก็เติมพลังกับ อืม และผมฝากไว้ด้วยเลยครับเพื่อนๆกับแอดตรงนี้ที่เขาสนับสนุนมาครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือเว็บ แอด มายา หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับที่ผมมีเงินซื้อ ทุกอย่างได้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับที่เขาสนับสนุนมานะครับเพื่อนๆกับ แอด มายา หนึ่งเก้าหนึ่ง ที่สำคัญในเกมเว็บนี้นะครับมีให้เพื่อนๆเลือกเยอะมากๆมีให้เลือกเยอะมากกว่าพันเกมครับและที่สำคัญเนี่ยเขามีกลุ่มไลน์นะครับเพื่อนๆที่แจกเงินสุ่มแจกเงิน ห้าพัน บาททุกสัปดาห์และที่สำคัญเนี่ยมีของรางวัลอีกเยอะมากๆครับเพื่อนๆที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมด้วยหรือว่าแคปหน้าจอนี้ไปนะบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยเนี่ยดีสุดเพราะเขามีสิทธิพิเศษรับโบนัสเพิ่มแน่นอนนะครับและที่สำคัญเนี่ยเขามีลิงก์เชิญเพื่อนนะครับรับยอดเชิญเพื่อน หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ผมบอกเลยครับว่าเยอะที่สุดแล้วสำหรับลิงก์เชิญเพื่อนนะใครที่สนใจนะครับก็แอดไปได้ครับผมกับแอดมายาหนึ่งเก้าหนึ่งอย่าลืมเติมแอดนะครับวัยรุ่นโอเคครับเพื่อนๆเราก็จะแกะของชิ้นใหญ่กันก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันเยอะมากๆครับจิโกเราก็ไม่อยากแกะพูดพร่ำทำเพลงนะ อืม คิดว่าเป็นอะไร
ไม่รู้ว่ามันเยอะมากอะ
เออผมบอกเลยนี่เยอะมากๆครับคือผมก็ไม่สามารถระบุได้นะครับเพื่อนๆว่ามันคืออะไร อันนี้อ๋ออันนี้จะเป็นชุดไฟมั้ง นี่ จะเป็นกรอบไฟโอ้ย คือเราไม่รู้นะว่าไฟแท้ไฟเทียมไฟสูงแต่น่าจะเป็นเทียมนะมั้งแต่เนี่ยมันมีแบบนี้ด้วยนะครับก็คือ
มันไม่ใช่เทียมอย่าไปเรียกเทียมเขาเรียกแท้ตรงรุ่น
เออแท้ตรงรุ่นอ่ะคือมันก็ใส่ได้เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นชุดไฟหน้าหลังไฟเลี้ยวนะครับเพื่อนๆเราจะไม่แกะให้ดูแล้วกันเพราะว่าของมันเยอะเราก็พูดว่าเป็นชุดไฟหน้าหลังของหัวถึกแล้วกันนะก็ประมาณนี้ส่วนเราก็แกนชิ้นต่อไปครับคือถามว่าทำไมผมไม่แกะดูถ้าผมแกะดูนะนานนานมาก เออนี่ชิ้นนึงครับที่โก คิดว่าเป็นอะไร
อันนี้เหรอไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้หนักมากครับเพื่อนๆหนักเวอร์ โหแกะยากแพ็ค คือเขาเขาแพ็คไม่ได้ดีหรอกอุปกรณ์แกะเราไม่มีไง เฮ้ย คิดว่าเป็นอะไร เอ้า หนักอยู่
น้ำมันเครื่องมา
น้ำมันเครื่องไม่ได้ตักอ๋อมันติดกาวมาไม่ใช่น้ำมันเครื่องอ๋อ นี่ครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นชุด เรามาดูชุดเออเขาเรียกว่าอะไรขาตั้งคู่ชุด
อ๋อ อันนี้ขาชุด
ชุดล่างอ่ะชุดเมกอ่ะนี่
ใช่ใช่
ก็คือ ผมไม่ได้สั่งเทนะคือเท่าที่ไหวก็พอนะครับเพื่อนๆก็สปริงอะไรก็คือสั่งใหม่หมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดเมกนะเมกล่างนะแล้วก็จะเป็นตัวยึดเอ่ออะไรไม่รู้
ใช่ ขาตั้งคู่ไอตัวเกี่ยวขาตั้งคู่
เออ แล้วก็ขาตั้งคู่
อืม
เราให้ดูแบบผ่านๆก็พอเพราะว่า ของมันค่อนข้างจะเยอะนะประมาณนี้อันนี้คือชุดเมกนะครับเพื่อนๆตาลายนะหนักเกินอันนี้จะเป็นชุดใหญ่อันนี้น่าจะเป็นชิ้นดำครับเพื่อนๆเออนี่
ใช่เพราะมันเบา
ก็จะเป็นชิ้นดำบังโคลนนะครับแล้วก็จะเป็น
อืม คอนโซลกลาง
เออคอนโซลกลาง แล้วก็จะเป็นบังโคลนหน้าเพราะว่าชุดสีหัวเถิกมันมีแค่สามอย่างนี้ที่เป็นชิ้นดำ
อืม อืม
ตามนั้นครับจิโก เห็นไหมแกะแบบเร็วๆเลยนะแกะชุดใหญ่กันก่อนอันนี้บอกบอกว่า อันนี้คืออะไร
อันนี้มันเบาเกิน
หืม
เบาเกินนะนั่นอ่ะ
เอออันนี้
แต่ใส่ละใส่ลังมาเสื้อใหญ่เลย
เฮ้ยของมันอาจจะชิ้นใหญ่แต่มันเบาไง
ใช่ใช่
ดูดิคืออะไร อ๋อ ไอ้อ๋อนี่
ตะกร้าหน้า
เป็นตะกร้าครับที่โก เป็นตะกร้าพร้อมน็อต
น็อต
น็อตเดิม
ใช่น็อตเดิม
อันนี้น็อตเดิมนะแต่ผมสั่งน็อตนาคมมาแล้ว ประมาณนั้นครับที่โก มันมีวิธีแกะง่ายๆว่าแกะข้างล่างดีกว่านะ
ใช่
นี่แกะข้างล่างนี่อ่ะ โอ้ยแกะข้างล่างง่ายดีอันนี้ก็จะเป็น พักเท้า
พักเท้าอ๋อ
พักเท้าหน้า
พักเท้า
อันนี้น่าจะเป็นตัวรองพักเท้าหน้านี่ครับเพื่อนๆก็
อืม แบบ
หนักอยู่มันเป็นแบบยึดแบบพิเศษมั้งค่อนข้าง
ใช่ใช่
คือมันไม่ค่อยมีใครใส่หรอกแต่ผมแค่ซื้อมาใส่แค่นั้นแหละ ก็กี่บาทแล้วไม่รู้จำไม่ได้แล้วก็จะเป็นน็อต
อืมอันนี้พวกน็อตบูท
อ๋อ อันนี้เป็นน็อตบูท น็อตบูทท่อนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นน็อตบูท
ตะกร้าหน้า
ตะกร้าหน้านะครับก็คือตรงรุ่นเมื่อกี้เลยปุ๊บไปแล้วก็อันนี้ก็คลิปล็อกพักเท้าหลังแล้วก็จะเป็นบูทล้อหน้า
อืม
บูทล้อหลังก็มีมั้งสั่งมาแล้วไม่รู้อยู่คนละร้านกันอ่าโอเคเรามาดูชิ้นต่อไปครับที่โกก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะ อันนี้พักเท้าครับเพื่อนๆเป็นพัก
ขาตั้งขาตั้ง
เออขาตั้ง เอส อาร์
ขาตั้งเนียม
นี่ ขาตั้งมิเนียม เอส อาร์ เขาเรียก เอส อาร์ นะก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราเก็บกันดูชิ้นต่อไปก็เดี๋ยวเราจะเก็บใส่กล่องเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเป็นวัยรุ่นใต้คอมเมนต์ครับที่กล่อง มา <sighs> เหนื่อยเยอะชิบหาย อันนี้ก็จะเป็น เก็บแบบเราคือคันนี้เราเก็บรายละเอียดไงเราอยากได้น็อตเอ้ยบูตาก้าอีกแล้วหรอวะ
เออบูตาก้าสองอันเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋ออันนี้จะเป็นบูตาก้าแต่งแต่อันนี้จะเป็นบูตาก้าเดิม
เออเออ
และก็นี่จะเป็นแกนยึดขาตั้งคู่ การแกนเสียบขาตั้งคู่
อ๋อ เออเออเออ
อ่าชิบหายแล้วกูสั่งอะไรสองรอบไง ห้า
อันนั้นอะไรนะ
อันนี้อุดน้ำมันเครื่องแล้วก็อันนี้บูทท่ออีกอันหนึ่งครับจิโก
อ่าเรียบร้อย
ชิบหายแล้ว
แล้วนั้นนะ
แล้วก็นี่น็อตขาตั้งข้างก็ขาตั้งข้างนี้นะก็ถือว่าโอเคอยู่
อืม
ชิบหายแล้วบูทบูทล้อไอ้บูทท่อมีสองอันละ ทำไงได้ก็ไม่ได้
ก็เอาไปใส่คันนู้นไง
เออแต่มันชอบหลุดช่างมันมา อันนี้ อันนี้จะเป็นพักเท้าเดิมมั้งถ้าจะไม่ผิดเพราะสั่งมาพาดเอ้ยไม่ใช่พักเท้าหลัง เป็นพักเท้าหลังไฮยาเต้นะครับเพื่อนๆพักเท้าหลังไฮยาเต้ไม่รู้เทียมหรือแท้ใส่ไปเถอะ เดี๋ยวก็เป็นดราม่าอีกใส่อย่างเดียวเนี่ยมา <coughs> มีอะไรอีกเนี่ย วู้ฮู้อันนี้โคตรเบาอ่ะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือสต็อกไฟเมกคือถามว่าต้องสั่งไหม
อ๋อใส่
ต้องสั่งไหม
ก็ใส่
เราก็ถือว่าเราเอาของใหม่ทีเดียวนะ
ใช่
คือรถมันหล่อๆแล้วครับเพื่อนๆเราก็อยากได้แบบหล่อๆเลย
สต็อกไฟเบรก
บ้างเรามาดูฝั่งนี้ฮะ
สต็อกไฟเบรก
เออสต็อกไฟเมกใช่คือมันใหม่แล้วมันก็ต้องใหม่ทั้งหมดอ่ะเป็นคันแรกที่ผมเบิกขนาดนี้นะแล้วก็นี่จะเป็นชุดไฟนะครับจิโก
ใช่ ชุดสวิตช์
เออชุดสวิตช์คือมาถึงเร็วมากมาถึงพร้อมกันเลย อ่ะอันนี้ โอ้ย คลิปนี้คือเราแกะแบบเรียวๆเลยครับเพื่อนๆเพราะผมรู้ว่ามันยาวมากๆ
อันนี้
โซ่ราวลิ้นครับ
อ๋อ
อืมโซ่ราวลิ้นนี่คือสั่งมาไม่รู้มันดีหรือเปล่าแต่ผมบอกเลยนะว่าของเนี่ยยังมีอีกครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราต่อกัน อี พี หน้าแต่วันนี้มันถึงแค่นี้แล้วก็คือวันนี้จริงๆเลยนะคือถึงแค่นี้นะครับ แค่นี้ก็เยอะ
เพิ่งมาถึงสดสดร้อนๆเลย
ใช่
อ๋ออันนี้พวกชุดไอ้นี่เบรก
อ๋อ อ่านี่เป็นชุดเมกหลังนะครับเพื่อนๆมีอะไรอีกวะ
อืม
เหมือนจะมีอีกนะอ๋อนี่ก็จะเป็นน็อต อันนี้จะเป็นอุดจานไฟกับ
นี่ อุดจานไฟ
อุด
บังโซ่
บะบางโซ่นะครับคือเต็มระบบเลยครับเพื่อนๆเต็มระบบชุดกราฟเต็มกราฟเวลากราฟและนี่จะเป็นโซ่
อืม
ดี ไอ ดี คือโซ่เนี้ยเนี่ยเราใส่บังโซ่
ใช่มันจะมองไม่เห็นหรอก
เออ เป็นอาร์มปาวานนะอันนี้ spoil ไว้ก่อนเลยว่าเป็นอาร์มปาวานครับเพื่อนๆและนี่ก็จะเป็นของที่มันกระเด็นออกมานะครับ เดี๋ยวดูคือเราซื้อโซ่เราซื้อแบบที่มันใช้ได้นานๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราใส่บางโซ่ไงไม่อยากวุ่นวายใช่ไหม
ใช่ ใช่
อันนี้ อันนี้คือคันเกียร์ครับวัยรุ่น
คันเกียร์เนียม
เป็นคันเกียร์มีเนียมคือเรียกว่าคันนี้เนี่ยเราเอาสวยๆ clean clean ก็คือต้องมีเนียมหมด จำเป็นไหมถามจริง
มันมันก็ใส่ได้นะแต่ว่าแบบถ้าพวกรถทำเครื่องแล้วเปลี่ยนสปริงคลัตช์มาไม่แนะนำให้ใส่มีเนียมนะเพราะว่ามันจะรูด
เออ ใช่ มันก็อย่างว่าแหละและอันนี้ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร ครอบอุ้ย
โอ้ยสวยว่ะ
เต็มระบบครับพี่โก อันนี้ก็จะเป็นครอบฝาน้ำมันนะครับ
ก็
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นครอบชุดหัว
อ่าโซ่ลอลิ้นตอนนั้นแล้วก็ตัวฝาปิดตั้งวาล์ว
อ่า ใช่ก็คือครอบโซ่แล้วดูดูลายครับดูลายครับพี่โก
ชิโดสวยด้วย
ดูลายครับอันนี้อยู่ที่ห้าร้อยกว่าบาทมั้ง
อืม
คือแต่ชิ้นแม่งแพงชิบหาย อันนี้น่าจะเป็นแบตเตอรี่ครับเพราะว่ามันหนักนะ ใช่ปะ
น่าจะใช่
น่าจะใช่นะครับเพื่อน
นั่นไงจริงด้วยแบตเตอรี่
แบตเตอรี่นะครับ นี่ก็สั่งมาเป็นแบบคือแบตเตอรี่อ่ะมันไม่มีมาให้เลยเว้ยจิโกเซ็งวะ
แต่รถคาบูมันใช้แบตอะไรก็ได้อยู่แล้วมันไม่ได้ซีเรียส
ใช่มันใช้เป็นสามสามเอ็มก็ได้มันแค่ใช้ไฟเฉยๆแล้วนี่ก็จะเป็นท่อ
มันแค่ ใช่
ท่อนี้ส่วนใครอยากรู้ว่าเป็นท่ออะไรก็หรือว่าใครอยากรู้ว่าผมเอาเงินที่ไหนมานะครับก็อย่าลืมดูใต้คอมเมนต์นะเอ้ยไม่ใช่เพื่อนๆอันนี้เนี่ยก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับแอดที่ขึ้นอยู่เลยนะครับเพื่อนๆเขาสนับสนุนคลิปนี้มาเต็มระบบ แกะเลยนะโอเคครับเพื่อนๆอะไรว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้การส่วนท่อแล้วก็เก็บไว้อย่างเงี้ยมันเป็นท่อ เดิมชุบนะครับเพื่อนๆท่อผ่าชุบนี่เรามาดูกันหลักๆก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็ประมาณสักหมื่นหนึ่งได้มั้ง หมื่นหนึ่งได้แหละประมาณเกินเกินเกินแปดพันแน่นอนก็จะเป็นชุดทั้งหมดนะครับน็อตลงน็อตเลดอะไรเก็บเลดหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เก็บเลดเก็บเลดแล้วก็สต็อปไฟเมกต้องต้องเบิกใหม่สวิตช์ต้องเบิกใหม่แต่อันนี้เป็นของปาวานนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราค่อยไปขายช่างกัน บูท่อครับครบชุดครับเต็มระบบ ประมาณนี้ครับจิโก แต่บูท่อเนี่ยมีสองอันเดี๋ยวค่อยใส่ทั้งสองคันนี่ประมาณนี้ ยังไงครับเพื่อนๆผมก็ขอบคุณกับแอดไทยคลิปนี้ด้วยนะครับที่เขาจัดมาให้แบบนี้นะครับก็เรียกว่าเหนื่อยพอตัวครับเพื่อนๆเดี๋ยว อี พี หน้าผมจัดแบบเปิดเต็มระบบแน่นอนมีชุดสีมีพวกสวิงอาร์มอะไรให้ดูแน่นอนนะครับก็คือเต็มระบบอีกคลิปหนึ่งอันนี้เนี่ยก็คือคลิปเต็มระบบอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ก็ เหนื่อยปะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากันเพื่อนๆใครอยาก จัดอะไรแบบนี้เดี๋ยวฝากเพื่อนติดตามด้วยว่ารถคันใหม่เนี่ยจะออกมาขนาดไหนนะครับเพราะจากเศษเหล็กรถติดทะเลสู่รถ สวยสวยงามแล้วกันนะ ฝากเพื่อนติดตามไปด้วยที่โก
Coming together in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind.